สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ยายข้างบ้านบอกให้ไปเอาเห็ดจ้า เจ้าของเห็ดเขา ลมพัดหลังคาพังจ้า ก็เลยให้มาเอาก้อนเห็ด เพราะว่าเขาไม่เอาแล้วจ้ะ เพราะว่าเขาจะให้เอาออกให้เร็วที่สุด เพื่อเขาจะทำโรงเห็ดใหม่จ้า นี่ เยอะมากเลยจ้า นี่หลังคาเขาพังแบบนี้จ้า ลมพัด เพราะว่าเขาปะไม่ไหวแล้วจ้ะ นี่เขาก็จะปะหลังคา เอาผ้าใบมาปิดหลังคามั่งอะไรมั่ง ก็ไม่ไหวแล้วจ้ะ เพราะว่าพายุมันเข้า ลมพัดหลังคาพังจ้ะ เขาก็เลยจำเป็นจะต้องเอาเห็ด ก้อนเห็ดทั้งหมดเนี่ยจ้ะ เอาออกให้หมดเลย ทีนี้ยายเขาก็บอกว่าให้มาช่วยกันจ้า ให้มาช่วยกันเอาเห็ดออกแล้ว แล้วก็ให้ป้าเอากลับมาบ้านจ้า เอามาเท่าไหร่ก็ได้จ้า ที่อยากจะเอามาจ้า เอามาเลี้ยงต่อจ้า แล้วเราก็เก็บเห็ดกินจ้า นี่เห็ดก็จะออกอยู่เรื่อยๆจ้า นี่ นี่จ้า มันมีเห็ด เห็ดอันเนี้ยเขาเก็บเพิ่งจะครั้งสองครั้งเองจ้า ทีนี้เขาก็ไม่เอาแล้ว เราก็เลยต้องเอามาช่วยเขาเอาออกจ้า แล้วเดี๋ยวเอากลับบ้านด้วยจ้า นี่ เห็ด เห็นไหม เห็ดหน้าตาน่ากินมากเลยจ้ะ นี่เห็ดเน่าแล้ว นี่เห็ดแก่แล้วจ้ะ มากมายเลยจ้า นี่ ไม่รู้ว่าเก็บกี่วัน นี่หลังคาจ้ะ หลังคาเปิดหมดเลยจ้า นี่หลังคากันความร้อนจัดจ้ะ นี่ เขาต้องใส่ฟอยล์ไว้กันความชื้น ความร้อนเกินจ้ะ นี่ เห็นไหม เป็นบล็อกบล็อกบล็อกเลยจ้ะ นี่ มากมายเลยจ้ะ นี่ป้าต้องมาช่วยเขาเก็บออกจ้า นี่ วันนี้ได้งาน ได้เงินแล้วก็ได้ก้อนเห็ดกลับบ้านด้วยจ้ะ เดี๋ยวเก็บเห็ดไปทำกินด้วยจ้า นี่ เยอะแยะเลยจ้ะ นี่ดอกกำลังน่ากินเลยจ้า นี่ เห็นไหมเอ่ย นางฟ้าภูฏานจ้า ดอกจะออกครีมครีม ดำดำ ดำดำก็ไม่ดำมากจ้า นี่ นี่ดอกสวยๆเลยจ้า นี่เก็บกลับบ้านไปทำแกงกินจ้า โรงเห็ดโรงนี้ 7,000 ก้อนจ้า นี่ เห็ดยังออกอยู่เรื่อยๆจ้า นี่จ้า เพราะว่าเพิ่งจะเปิดได้สักงวดสองงวดเองจ้า เพิ่งจะตัดดอกไปงวดสองงวดเองจ้า นี่เยอะแยะเลย ไม่รู้ว่าเก็บกี่วันจะหมดจ้า นี่ เห็นไหมเอ่ย เยอะมาก เดี๋ยวป้าเก็บเห็ดก่อนนะ โรงเห็ดโรงนี้ก็เหมือนกันจ้ะ หลังคารั่วไปหมดเลยจ้า เก็บเห็ดได้น้อยมาก เขาก็เลยให้เอาออกเหมือนกัน เพราะว่าเขาจะซ่อมแซมเหมือนกันจ้า นี่ก็ยังออกดอกต่อเนื่องเหมือนกันจ้า นี่ออกเรื่อยๆเหมือนกัน เป็นไหมเอ่ย เยอะเลย อันนี้ชั้นวางเห็ดจ้า นี่อิฐวางแล้วก็ไม้วางจ้ะ แล้วก็ทำเป็นชั้นๆสลับกันไปนี่จ้ะ เป็นชั้นแบบนี้นะจ๊ะ นี่ผูกหัวผูกท้ายให้แน่นจ้ะนี่ ด้ายแดงๆผูกท้ายนี่จ้ะ นี่ให้แน่นหนา นี่โรงเรือนจ้ะ นี่ผุแล้วหลังคาผุเหมือนกันนี่ หลายปีแล้วจ้ะนี่ นี่ชั้นเขาวาง ชั้นวางเห็ด นี่จ้ะ ให้ห่างกันประมาณสักเดินสวนกันได้สองคนนะจ๊ะ เมตรคูณเมตรจ้ะ ต้องห่างกันเป็นเมตรเลยจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวเก็บเห็ดแล้วเราข้างหลังจะชนเห็ด ถ้าดอกออกอะจ้ะ นี่จ้ะ นี่การทำงานจ้ะ เอาเห็ดนี้เอาออกจากชั้นให้หมดเลย อันนี้มีดอกก็เอาแยกเอาไว้จ้ะ นี่แล้วก็เก็บใส่ถุงให้หมดเลยจ้ะ ให้เต็มถุง เอาเห็ดใส่กระถุงปุ๋ยจ้า แล้วก็แบกไปไว้ที่รถจ้า ทำแบบนี้วนไปวนไปจ้า จนกว่าจะเต็มรถจ้า ตอนนี้ก็ต้องรีบหน่อยจ้า เพราะว่าใกล้ถึงเวลาเด็กๆกลับจากโรงเรียนแล้วจ้า เร่งมือใหญ่เลยจ้ะ กลัวไม่ทัน เพราะว่าอย่างหนึ่งกลับบ้านก็ฝนตกด้วยจ้า ไปจ้า ขอตัวทำงานก่อนนะ ขอบคุณพี่น้องที่ดูจนจบคลิปจ้า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้านิ่มสัพเพเหระ Channel ด้วยจ้า ไปแล้ว สวัสดีจ้า